ไข่เห็ดระโงกน้อย
ซดถือกับอันไข่มดแดงนะ แตกตุ๊บๆ อุ้ย ช้อนชนกัน ใครจะมา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับพี่บอแดงด้วยจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะพี่บอแดงมาอุบลก็เลยจัดเมนูแซ่บๆต้อนรับเพิ่นคือเก่าค่ะพี่น้อง แกงเห็ดระโงกใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง เอ้า
ครั้ง
ใส่ผักติ๋วพร้อม
ครั้งแรกในชีวิตนะครับพี่น้อง
เป็นหยัง
แกงแกงเห็ดระโงกใส่ไข่มดแดงนะครับผม
อันนี้หยังกระแสบกันโยนลงไปเบิ่นนะ กินกับแจ่วบองโออีก่อน อ๋อตัวนี้แกะแล้ว
กินก่อนเลย
อืม เอาเลย
มาเด้อครับพี่น้อง ขออนุญาต เอฟ ซี น้องหมวยนะครับ
ค่ะ แจ่วบองโอเอ Channel ค่ะพี่น้อง แล้วก็คุณแม่ใจดีเพิ่นส่งแจ่วบองมาให้หมวย แจ่วบองปลาร้าบองแม่หนูทิพย์เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ เพิ่นส่งมาให้ชิมเบิ่งเอาชิมดู
อืม
ยังไงบ้าง แกงเห็ด
อร่อยครับ
แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกมีแต่ดอกแบบดอกน้อยๆนะ อืม
สดกินกับ ไข่มดแดงครับ ไข่อวบๆเลย
ไข่ตรง
มื้อนี้บ่เน้นข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
อันนี้ของใคร
ของแม่หนูทิพย์
อืม
ของโอเออยู่ทางพี่
อืม
ออกแนวเป็นแบบว่าแจ่วบองผัดเด้อค่ะพี่น้อง หอมเครื่อง อืม
อร่อยคนละแบบ ไม่เน้นข้าวเด้อพี่น้อง อืม ไข่ ไข่เห็ดระโงกน้อย
ซดถือกับอันไข่มดแดงนะ แตกตุ๊บๆ
อันนี้ ใบ เขาเรียกอะไรนะ ส้มละโมงบ่
ผักติ๋ว
ผักติ้ว อืม แซ่บ
ถาดนี่ ถาดนี่ห้าร้อยเลยนี่ เห็ดระโงกสี่ร้อยไข่มดแดงร้อยหนึ่ง
ถาดละห้าร้อยนะครับ เห็นว่าเป็นกับข้าวบ้านๆก็บ่ได้ค่อยถูกเด้อพี่น้องแพงอยู่นะ
แม่ค่ะพี่น้อง
เป็นได้จากไปหาเอง อืม ไปหาเอง กลัวหลงป่า
แม่นบ่ เคยไปหาบ่
เคย
ได้บ่
ได้ไม่ค่อยเยอะ กลัวหลงเห็ดไอ้กลัวเป็นเห็ดเห็ดเบื่อ
อืมดูไม่เป็นบ่
<laughs> ดูไม่เป็นครับ
อืม ครับ เห็ดเพิ่นจะลื่นๆกรุบๆนะพี่น้อง
อร่อยมาก หมอแดงบอกเลยแต่แกงใส่ไข่มดแดงแซ่บแห้งครับ
ต้องลองเด้อพี่น้อง
อืมมันกินครั้งแรกติดใจเลยครับ เห็ดระโงกอ่ะเพิ่นจะมีความลื่นๆ เวลาเรากินอ่ะ เรายำไข่มดแดงพอมันจะกรุบๆเลย
มักอัน บางคนก็มักเห็ดดอกใหญ่ๆพี่น้องแต่ว่าหมวยมักจั่งซี้
มักเป็นไข่ๆแม่นบ่ อันนี้เห็ดระโงกนะครับ บ่แม่นเห็ดเฟืองเด้อ
<laughs> คล้ายๆเลยเนาะ
อืม อื้อหือ
อืม สมพอดีเนาะ
เปรี้ยวพอดี แล้วเราเอามากินอีกอะแซ่บ บ่แดงมักเอามาสดพร้อมครับ
ซดให้ถืกกับไข่มดแดง สุดยอดเลยพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อค่ะ อร่อยมาก
อร่อยจริง
ซดไข่มดแดง
ขายอยู่ข้างหลังไหมครับ เยอะมาก
คิดอยากแต่
สดกิน
คิดอยากแต่แนวจั่งซี้เดะหมวย
มันอร่อยครับ กับข้าวบ้านเรา จะหมดฤดูแล้วนี่
แม่นบ่ ต้องฟ้าวกินเนาะซั้นต้องรีบกินเลย เพราะว่าคัน
ปีละครั้ง
คันบ่แม่นหน้าเพิ่นมันก็บ่ค่อยแซ่บเนาะคืออึ่งจั่งซี้
จริงๆไข่มดแดงนี่ก็หายากแล้วนะเนาะ
อู้อยู่ตลาดพิบูลหลายอยู่เดะ
บ่
อืมหมกละห้าสิบบาท
เขาเลี้ยงเอามาจากไหนเนาะ
มีแต่ไข่ตรงๆพร้อมพี่น้อง
อืม
อืม
อร่อยจริง
มันมันเนาะใส่ไข่มดแดงนำ
สดปักติวเลย
มีแต่อ่อนๆผักติ้วก็ได้ ใบมันจะสีแดงๆนะข้าวอ่อน มากินผักแล้วเมนูนี้ผมมีผัก <laughs> พี่บ่าวแดงเพิ่นมักกินผักนะพี่น้อง เห็ดกะ ทั้งเห็ดทั้งผักติ้วอยู่ในนี้เลย
ขยับมา
ลื่นๆกรุบๆแซ่บคักพี่น้อง
อร่อยจริง ไม่อยากแนะนำเมนูนี้
กินข้าวแซ่บบ่
กินข้าวแซ่บ แพงด้วยครับ ห้าร้อยแล้วนี่เมนูนี้พี่น้อง
อุ้ย ช้อนชนกัน ใครจะมา
ไม่มีใครมาหรอก
ใส่น้ำปูร้าพร้อมได้นี่
อืม
ใส่น้ำปูร้าใส่ อ่า เขาเอิ้นหยังผงปรุงรส แล้วก็ใส่เกลือ
ไข่มดแดง อร่อยมาก
ไข่ตรงพี่น้องแซ่บๆ
แกงเห็ดระโงก ใส่ไข่มดแดง
อือฮึ เอาไปนี่ <coughs> แซ่บเกลี้ยงถาดอีหลีพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่เห็ดเด้อ <laughs> ตะไคร้
อืม
<coughs> ป๊าดพี่น้อง แซ่บเวอร์จ้ะ
อืม
ถ้าแบบเคยเป็นบ่แบบถ้าอยากกินอิหยังเหมือนเราอยากกินส้มตำนะ แต่ว่าบ่ได้กินมื้อนี้จั่งซี้ความอยากมันก็ยังมีอยู่เดะพี่น้อง คือเราอยากกินส้มตำแต่ว่าบ่ได้กินนะพี่น้องกินเมนูอื่น แต่ว่าก็คือจั่งมันบ่อิ่มจักเทื่อนะ
แม่น
คือกันกับมื้อนี้อยากกินแกงเห็ดค่ะพี่น้องก็เลยต้องจัดมาบ่ซั้นมันก็บ่แล้วเนาะจ้ะ
อืม อืม
ป๊า
สุดยอด
พี่น้องมื้อนี้ก็ได้แกงเห็ดระโงกใส่ไข่มดแดงลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องถ้าไผบ่เคยแกงใส่ไข่มดแดงแซ่บคักจ้ะเอามื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะไปละค่ะ